สวัสดีค่ะ Candy Village อีกรอบนะคะคุณผู้ชมนะวันนี้สาวทำทุน 555 นะคะน้ำเล่นบวกไปทั้งหมด 10,000 ค่ะคุณผู้ชมนะคะวัดจอร้างใจนะคะ bet 80 แตกมาจนได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะก็จบเลยนะคะมานะคะสำหรับเกมนี้จัดไปที่ทุน 8,000 ค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงรับชมคลิปให้สนุกกันนะคะเดี๋ยวไล่ซื้อไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมอ่ะมาดูค่ะคุณผู้ชม yes no okay จัดไป สำหรับเกมนี้น้ำชอบนะฟีเจอร์มันดีอยู่นะคุณผู้ชมนะคะฟีเจอร์มันก็ไม่ได้แย่เลยนะคะสำหรับเกมนี้มันจะมี2เวอร์ชันนะคะคุณผู้ชมแต่ไม่ใช่สิไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะคะที่น้ำชอบก็ชอบ2เวอร์ชันนั่นแหละคุณผู้ชมนะคะมันจะมีทั้ง2เวอร์ชันนะคะสำหรับเกม Candy นะคุณผู้ชมนะ เกมนี้จะอยู่ในค่ายแพ็กวัติกเพย์นะคะคุณผู้ชมนะกลับมาแล้วจ้ากลับมาแล้วจ้าคุณผู้ชมนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมทรง ST นะคะเห็นหลุดเห็นรั่วตรงไหนก็เตือนด้วยนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้ปัญหาชีวิตรุมเร้าเหลือเกิน นี่ Candy นี้คุณผู้ชม เน็ตคือศาสตร์เถอะว่ะ Candy Beach Candy Beach นะคะโนหนึ่งเลยคุณผู้ชมนะคะสำหรับเกมนี้เป็นเกมลองแล้วกันนะคะ แต่ Candy Beach มาดีกว่านะเอาจริงๆแล้วนะคะน้ำชอบ Candy Beach นะคะ อันนี้ Candy Village ติดคูณได้บอติดคูณได้บอคูณลอยล้นมาจักเถือ นี่นี่ นี่คูณ5ไปดิคุณผู้ชม คูณ100อยู่ไหนจ๊ะรอบที่แล้วน่าจะเข้าคูณ103รอบนะคะคุณผู้ชมแต่จ่ายจริงๆแล้วน่าจะเป็นรอบถึง2รอบด้วยกันนะคะ โอ้ yes no okay bet 10ไม่รอดค่ะคุณผู้ชมไปกันต่อนะคะที่ bet 20เดี๋ยวน้ำจบเกมนี้เดี๋ยวน้ำจะไปปั่นยุทธ FC แล้วนะคะคุณผู้ชมก็ขอให้แตกทุกยุทธเลยเด้อนะคะในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชม ไปกันต่อมา ไปกันต่อ สิไปต่อหรือสิพอซ้ำนี้ ละนะ นี่มา486 468จัดไปพี่ร้อย เตดมาค่ะคุณผู้ชมตึงๆนะคะนี่ไม่มีตัวคูณ เฮ้ย โอ้โหตัวคูณอยู่ไหนแม่ คูณ6จัดเต็มข้อไปดิ ได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชมได้อยู่ คูณ25คูณ100อยู่ไหนจ๊ะ โอ้โหคูณ20คูณจังตังไม่เข้าเลยอะ คูณมา คูณมาอีกดิ นี่ เบิ่มเบิ่มไปเลยพี่เบิ่มเบิ่มไปเลยพี่ เบิ่มเบิ่มไปเลยพี่จ๋า ได้อยู่นะคะคุณผู้ชมซื้อ bet 20แตกไปทั้งหมด 2,139 บวก139ค่ะคุณผู้ชม ไล่ bet ซื้อไปเรื่อยๆเด้อนะคะ จะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึงปีไหนล่ะ มาคูณ100แตกลงมาลูกแม่ เกมถ้าส่วนมากเล่นซ้ำมันจะไม่ค่อยแตกนะคุณผู้ชมจริงๆ คูณมา เอ้ย บึมบึมไปดี บึมบึมไปดี ฟรีในฟรีปะเนี่ย เอาบวกไปอีก5หมุนค่ะคุณผู้ชมช่วยไว้ก่อน ยื้อไว้ก่อน ยื้อจนสุดทาง ยื้อจนสุดทางไปลูกพี่ บูม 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 นี่ตัวคูณไม่เข้าเลย ได้บวกอีก5หมุนค่ะคุณผู้ชม เสียดายนะ124คูณ100ลงมาเนี่ยตะรึงตึงตึงตะรึงตึงตึงไปเลย ตะลึงตึงตึงตะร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 ึงตึงตึง ตะรึงตึงตึง ไปดีครับ ไปดีครับก็ไปดีฮุกฮุก อุ้ยอู้สวย เอาคุณผู้ชม 3,400ได้อยู่คุณผู้ชม ได้อยู่นะคะคุณผู้ชมได้อยู่ ไม้นี่ถือว่าสวยนะคะ เอาละเราเอาเราพี่เบ้า ทำรือ แตกไป 4,170 ค่ะคุณผู้ชม มา เบ็ด40แล้วก็30อีกรอบได้ปะ มันช่วยไว้นะคะคุณผู้ชมนะเมื่อกี้ก็คือ ฟรีในฟรีช่วยไว้นะคะ10รอบหมุน อู้หู อู้หู หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบคูณร้อยลงมา เฮ้ย เอา คูณมา คูณมา โอ้โหคูณไม่เข้า เอ้ยคูณ12นะ โอ้โหแตกน้อยมากนะคะไม้นี้ กระสีสุดแยกอานะดอกเตอร์ กระสีสุดแยกขนาดดอกเตอร์ เฮ้ยไม้นี้ขอสวยๆนะพี่เบิ้ม โอ้อุตส่าห์ไปบวกสาวถ้ำมานะคุณผู้ชม บวกสาวถ้ำมานะคะ ไปบวกสาวถ้ำมา10,000เล่นเกมนี้ไป 8,000 เหลืออยู่ 2,000 บ่ได้บ่เสียบ่เหลือซ้ำเก่า โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้าเลยนะคะคุณผู้ชมของแท้แท้หวา ของแท้แท้หวา อุ๊ย โอ้โห ใส่สบงทรงพลังทีเดียวเชียวคุณผู้ชม เรียบร้อยนะ ไม่น่าเข้ามาเล่นเกมนี้เลย แองเจิลแองใจดีกว่าเยอะ
Nice.
ติดฟรีฟรีมาช่วยไว้เบ็ด30ค่ะ บวกไป5หมุนมา วัดใจเลยเบ็ด70เข้าก็รอดไม่เข้าก็จบเจ้าค่ะคุณผู้ชมว่าเราเหลือ บ่เขาก็บ่เราเหลือแล้วล่ะ หมดไหม หมดไหมถามใจเธอดู ไหลนอกว่ะคุณผู้ชม920นะคะ สำหรับตอนนี้นะคะน้ำเล่นอยู่ที่ค่าย PG สล็อต89นะคะคุณผู้ชมสาวท่ามไปแตกนะคะ89มาแล้วนะคะคุณผู้ชมในรอบสิ้นเดือนนี้นะคะคุณผู้ชมน้ำจะขึ้นไลฟ์นะคะจะมีกิจกรรมนะคะรางวัลสูงสุดอยู่ที่ 10,000 เดี๋ยวน้ำจะบอกช่องอีกทีนะคะว่า มันจะ ไปไลฟ์ที่ช่องไหนนะคะ แต่บอกเลยว่ามันแน่นอนนะคะกิจกรรมสูงสุดที่ 10,000 นะคุณผู้ชม อู้ ว้าว เสียดายไม่มีตัวคูณเข้านะคะ ไม่มาคุณผู้ชม ลดเบ็ดซื้อ ลดเบ็ดซื้อนะคะไม้ว่าใจแตกหมื่นเลิกเลยมา <laughs> เอาสาวถ้ำมาคืนก็เด้ สาวถ้ำอยู่ไหนสาวถ้ำอยู่ไหนสาวถ้ำอยู่ไหน กลับมาก่อน อย่าเฝ้าจบแหม โอ้ยคุณ รายจ่ายแค่เนี้ย รายจ่ายแค่เนี้ย โอ้ย มือนี่ฝ่าบ่เปิดเลยว่ะเกมนี้เหลือกำไรอยู่แค่ 2,000 นะคะคุณผู้ชมไปบวกสาวท่ามาหมื่นโดนเกมนี้ไป 8,000 แท้ๆเลยว่ะ อุ๊ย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  มุ่นมุ่นมุ่นอุ้ยปุ้ยอุ้ยปุ้ยมุ่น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 อุ้ยปุ้ย เรียบร้อยดีอาจารย์ เซ็ตหยอดสุดต่อ4ห่อ2ห่อใส่ไข่นะคะ200สุดท้ายนี่ comeback free game มาดิ ปลาล่ำปลาเหลือแต่นะเจ้า โอ้ย เฮ้ โอเค เรียบร้อยดีค่ะคุณผู้ชม โอเค จบเจ้าไม่เล้าหรือนะคะสำหรับโดนเกมนี้ไปอีก 8,000 นะคะคุณผู้ชม บวกอยู่ที่ 2,000 นะตอนนี้สาวท่ามอุตส่าห์เติมเล่นทุน 555 นะคะ จบอย่างนี้ได้ยังไงนะงงนะแม่ โอเคค่ะทุกคนนะคะก็ Candy Village นะคะคุณผู้ชมนะ ไปเล่นเกม Candy Bridge ดีกว่านะคะ เกมนั้นมีตัวคูณถึงคูณ100เลย คอมโบกระแทก 3-4 ทีก็ลงมาแล้วนะคะคุณผู้ชมนะเอาโอเคนะคะ เดี๋ยวไปเจอกับยุทธคนดูนะคะ 2 ทุ่มไม่เกิน 3 ทุ่มแน่นอนนะคะ 2 ทุ่มครึ่งไม่เกิน 3 ทุ่มนะจ๊ะ บุยบุย